สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพิชาเดชขุนทดค่ะ วันนี้จะมาพูดนำเสนอเกี่ยวกับโรคหอบหืดค่ะ โรคหอบหืดนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรังของทางเดินหายใจ ซึ่งทำให้มีอาการหายใจลำบาก เนื่องจากหลอดลมบวมและตีบแคบทำให้ลมไม่สามารถไหลเข้าไปได้สะดวกค่ะ สาเหตุของโรคหอบหืดนะคะ ปัจจัยทางพันธุกรรม คนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหอบหืด มักมีโอกาสเป็นโรคนี้ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม เช่น ฝุ่น ละออง ควันบุหรี่ มลพิษทางอากาศ หรือสารก่อภูมิแพ้ เช่น ขนสัตว์ รา หรือเกสรดอกไม้ การติดเชื้อทางเดินหายใจ การติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรียในระบบทางเดินหายใจ อาจกระตุ้นให้อาการหอบหืดเพิ่มมากขึ้น การออกกำลังกายหรืออากาศหนาว การออกแรงมาก หรือการเจอกับอากาศที่หนาวจัดทำให้เกิดอาการ อาการของโรคหอบหืดนะคะ คือ หายใจลำบาก รู้สึกเหนื่อยหอบ หรือหายใจไม่สะดวก โดยเฉพาะในตอนกลางคืน หรือในตอนเช้า ไอ ไอแห้งๆ หรือไอระหว่างการออกกำลังกาย เสียงลมในปอด เช่น เสียงวีดวีดหรือเสียงลมขณะหายใจ รู้สึกเจ็บหน้าอก รู้สึกบีบ หรือเจ็บหน้าอกเนื่องจากหลอดลมหดตัว วิธีการรักษานะคะ วิธีการรักษาโรคหอบหืด ใช้ยาเฉพาะค่ะ เช่น ยาขยายหลอดลม ใช้เพื่อขยายหลอดลมให้หายใจสะดวกขึ้น เช่น ซัลบูทามอลค่ะ ยาสเตียรอยด์ใช้เพื่อลดอาการอักเสบในทางเดินหายใจ เช่น เบโคเมทาโซนค่ะ การรักษาโรค การรักษาโรคหอบหืดนะคะ โดยการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น พยายามหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ หรือสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแย่ลง การใช้เครื่องพ่นยา เครื่องพ่นยานะคะ จะช่วยให้ยาไปถึงหลอดลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการป้องกันโรคหอบหืดนะคะ หนึ่งเลยค่ะ หลีกเลี่ยงการกระตุ้น เช่น ฝุ่น ละออง ควันบุหรี่ การสัมผัสกับสัตว์เลี้ยง หรือการออกกำลังกายที่หนักเกินไปค่ะ การควบคุมมลพิษนะคะ ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีมลพิษทางเดินอากาศน้อย และหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีมลพิษเยอะ การใช้ยาอย่างต่อเนื่อง ควรทานยาและใช้เครื่องพ่นตามที่แพทย์แนะนำ เพื่อควบคุมอาการ และป้องกันการเกิดอาการหอบหืด ตรวจสุขภาพประจำปี การติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สามารถปรับการรักษาได้อย่างเหมาะสม การรักษาและการป้องกันโรคหอบหืดต้องต้องใช้ความระมัดระวังและการดูแลจากแพทย์ เพื่อให้สามารถควบคุมอาการและหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ